คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับหนูนำโชคสายปั่นนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Caishen Wins นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็มีทุนมาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ เราก็จะมาซื้อ free spin นะครับ bet ต่ำสุดนะครับคือหนึ่งบาทนะครับผมในราคาห้าสิบบาทนะครับไป ก็มาดูว่าวันนี้เราจะได้ออกไปเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะครับเขาเล่นแล้วเขาแตกกันหนักมากเลยนะครับผม มา ไม้แรก สิบสิบอือดำไปครับผม ไปไม้สอง ไป อ่าสิบโอเค ไป อืดโอเค เฮ้ย เฮ้ย หมุนนานจังวะเอ้ยโอ้โหสิบสี่แล้วครับผม โอ้โหเกือบนะครับทุกคน ก็เป็นแปดคูณสิบสี่ครับ เป็นเค คิวไหมช่องแรก ฮึบโอ้โหแปะนอนดูดิ มาแค่หัวนะครับผม เป็นโอ้คิวกับเจ เอ้ย ชิงต่อ เป็น เอ ได้อยู่ อ้าว รางวัลก้อนโตไปแล้วครับ เก้าสิบบาทแรกนะครับผมไม้แรกครับ เหลืออีกหกหมุนกับสิบสี่กับคูณสิบสี่นะครับผม อ่า ได้ประทัดกับ เค ยู สองช่องแรก อืม ไปห้ารอบสุดท้าย โอ้โห เงียบว่าวไปรอบนึง อ่า เป็น เจ ประทัดช่องสองแหมได้อยู่ แล้วก็เงียบ อ่า ได้ซอง เจ อือโอ้โห รอบสุดท้ายแล้วครับผม อู้ได้ซองอยู่นะครับ ชิง โอ้โห เป็นรางวัลก้อนโต อ่า รางวัลเมกานะครับผม สี่สิบสองบาทครับผม ไม้ ไม้แรกก็ดำนะครับ ไม้ที่สองก็จบไปร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับผม ก็คืนทุนพร้อมกำไรนิดหน่อยนะครับผม ไป เดี๋ยวเราก็ซื้อกันต่อเลยครับผม โอ้โห มาอีกไหม ห้าตัวหรือเปล่า มาอีกไหม โอ้โห ลีลาจริง ไป โอเค ใจหายใจคว่ำ สิบสองต้องมาแล้วจังหวัดโอ้ย ดำไปครับ รอบที่สาม รอบที่สี่ครับผม ไป เดี๋ยวไปลุยกัน สิบ มา โอเค สิบสองต้องมาแล้วครับ จังหวะนี้ มาแล้วครับ โอ้ย โดนไปอีกหนึ่งไม้นะครับผม มา โอ้โห ดำมาสามไม้นะครับทุกคน จะดำสามไม้ได้หนึ่งไม้นะครับผม ตอนนี้ไม้ที่ห้าหรือเปล่า ไม้ที่ไม้ที่ห้านะครับ ไป โอเค ผ่าน สิบสอง สิบสองต้องมาแล้วครับผม มา ผ่าน สิบสี่ อืด โอ้ย ใจหายใจคว่ำ โอเค สิบหกนะครับผม ก็พอนะครับผม เดี๋ยวกลัวตกดำนะครับ ก็เป็นแปดคูณสิบหกนะครับผม ว่าวรอบแรก รอบสองก็ว่าว รอบสาม รอบสี่ว่าไง ว่าว มา เก้าบาทแรกครับ ต่อเนื่อง สองรอบสุดท้ายครับผม เอ้ย รางวัลก้อนโตนะครับผม ได้ไปสามสิบหกบาทนะครับผม รอบสุดท้ายครับผม โอเค ชิง โอเค ได้ชิงอยู่ เป็นเค โอ้โห เป็นรางวัลก้อนโตนะครับผม ยี่สิบแปดบาทครับ อือหือ ก็รอบนี้ก็จบไปที่แปดสิบเอ็ดบาทนะครับผม เออเราจะเพิ่มเบ็ดดีหรือเปล่าทุกคน นะ เป็น เบ็ดสองบาท หนึ่งร้อยนะครับผม อ่ะ ไป เดี๋ยวตรงนี้จะบอกเลยนะครับว่าไม่ขอสุ่มนะครับผม ก็จะเล่นเลยกลัวไม่ได้เล่นนะครับผม ไปเริ่ม เพราะว่ามันไม่จ่ายมา หลายรอบนะครับผม ก็มาดูรอบนี้มันจะจ่ายหรือเปล่า อ่าได้ เค วาย ได้เป็น Q นะครับผม Q กับซอง อ้าวว้าว โอ้โห เอ้ย ซื้อหนึ่งร้อยบาทนะเนี่ย โอ้โห ทุกคน อ้าวเป็นประธานนะครับผม โอ้โห เปลี่ยนเป็นเจ โอ้โห เป็นคิว รอบสุดท้ายครับ เป็นเค ประทัดมาไหมช่องแรก ฮึบ โอ้โห ได้ไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ดบาท โอ้ย ทุกคน อ่ะ ไม่ลงไม่เล่นมาแล้วทุกคนไม่ไปต่อนะครับผม พอแล้วครับผม มันไม่จ่ายแล้วครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ